กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราพากันไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะครับนั่นก็คือนครนายกนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเราจะไปในที่สวยงามและก็เป็นที่ยอดฮิตของวัยรุ่นในตอนนี้เลยนะครับเขาช่องลมเราจะไปดูต้นน้ำที่นี่มีน้ำตกที่สวยงามเหมาะสำหรับการถ่ายรูปเล่นแล้วก็การมาพักผ่อนเล่นน้ำมากๆเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสิงหาคมน้ำกำลังเยอะเลยครับธรรมชาติต้นไม้ก็ยังเขียวกันอยู่นะครับวันนี้มาดูกันเลยครับว่าเราจะได้รูปได้วิดีโอสวยๆกันไหมนะครับผมตามกันไปดูเลยครับ
ไปเตรียมตัว เตรียมตัวนะฮะ แต่งหน้าพร้อมอ่ะ
บริเวณนี้จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับผมถ้าใครมาเหมาลำนะครับก็จะคิดราคา 1,500 บาทนะครับหรือใครจะมาหารกันก็ได้นะครับผมคนละ200เราจะมาแจมกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นนะครับวันนี้เป็นวันหยุดวันแม่นะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะนะครับเรานั่งรอคิวกันประมาณไม่เกิน10นาทีนะครับเราก็ได้คิวเลยนะครับผมถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำให้ทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามีเวลาในการเดินทางเข้าไปเที่ยวด้านในนะครับ2ชั่วโมงนะครับรวมไปกลับแล้วเพราะฉะนั้น ด้านในไม่มีห้องน้ำนะครับให้เราทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยซื้อน้ำซื้อขนมไปด้วยก็จะดีมากๆเลยครับ เมื่อเราได้คิวเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเดินมาที่ทางลงนะครับตรงนี้ก็เป็นทางลงค่อนข้างไกลนะครับเราใช้เวลาการเดินลงไปประมาณ10นาทีนะแล้วก็จะมีพี่ๆมาคอยเก็บตังค์ตรงนี้นะครับสามารถจ่ายเป็นสแกนก็ได้หรือว่าเป็นเงินสดก็ได้นะครับวันนี้ก็นั่งลำหนึ่งก็ประมาณสัก10กว่าคนนะฮะก็ได้เบอร์20นะครับทางลงตรงนี้ตอนแรกๆนี่เดินสบายมากเลยครับทุกคนบันไดที่เราเดินนี่คือกว้างมากเลยนะฮะผมเดินลงไปนี่คือชิลๆนะแต่ตอนขึ้นนี่นะเรามาดูอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะต้องหอบแน่ๆเลยลักษณะน้ำวันนี้ก็น้ำค่อนข้างลดนะครับน้ำไม่ได้เยอะมาก
ก้าวเยอะมาก ความห่างของบันไดนะครับเราจ่ายข้างบนเมื่อกี้จ่ายเท่าไหร่นะ คนละ200ก็400ใช้เวลา2ชั่วโมงไปกลับนะครับ จะมีเรือตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะวนมารับ เขาจะมีคนมารับนะครับทุกคน
บรรยากาศในเขื่อนนะครับผมสดใสมากแล้วก็ธรรมชาติสวยมากเลยครับผมถึงน้ำจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าความสวยงามของต้นไม้และก็ภูเขาเนี่ยทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยครับใช้เวลาในการนั่งเนี่ยประมาณ10 นาทีนะฮะเราก็มาถึงกลางเขื่อนแล้วนะครับผมก็นั่งด้านหน้านะครับรับลมสบายๆเลยตรงนี้วันนี้เราจะไปด้วยกันทั้งหมด2จุดนะครับผมก็จะเป็นจุดที่เป็นน้ำตกแล้วก็เป็นป่าต้นน้ำนะครับจุดนี้ก็จะเป็นต้นน้ำนะครับก็จะเป็นลำธารไหลลงมานะครับจากด้านบนนะซึ่งเป็นลำธารที่มาจากตาน้ำข้างบนนะเรามีเวลาในการเที่ยวบริเวณนี้40 นาทีนะครับสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้นะครับก็จะเป็นลำธารเล็กๆตรงนี้เราก็สามารถถ่ายรูปได้เลยนะตรงนี้สวยงามมากๆเลยครับถ้าใครเป็นรองเท้าที่สามารถลุยโคลนนะครับเราก็จะดีมากๆเลยเพราะว่าดินค่อนข้างลื่นนะครับส่วนผมใส่รองเท้าแตะนะซึ่งวันนี้พลาดมากเลยไม่ได้เตรียมรองเท้าเดินป่ามานะครับแต่ก็สามารถเดินได้
โอ้น้ำตกสวยมาก โอ้ย นะครับ ผู้ประสบภัย คุณจะเดินยังไง ไปเราฝึกปีนเขามาแล้ว อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง อย่าไปกลัวดิ ไปเลยเดี๋ยวขึ้นนี้ปีนขึ้นไป เดี๋ยวเราไปตรงนี้ครับทุกคน ไอ้ลื่นจริงว่ะ โอ้ตรงนี้สวยโลเวิ้งนี่ เวิ้งสวยมาก มีน้ำตกลงมาด้วยว่ะ พี่ลื่นปื๊ดไปแล้วเมื่อกี้ เราไม่คิดว่าเราจะมาไอ้นี่ระวังนะลื่นมากเลยนะ เดี๋ยวเรา คนไม่กลัวกลัวกล้องอ่ะอย่าให้กล้องแตก กล้องแตกนี่ยับยุยี่เลยนะ ไปเดินต่อครับทุกคน แค่นี้สวยแล้วกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวเดินไปข้างบนต่อนะฮะ น้ำตกสวยเนี่ย ใช่แสงมันจ้า เดินไปเดี๋ยวหมดเวลา
จริงๆบริเวณด้านบนนะครับก็จะเป็นน้ำตกมันเป็นหลายๆชั้นนะซึ่งความสวยก็จะแตกต่างกันแต่ละชั้นนะครับขึ้นไปข้างบนก็จะมีความแตกต่างมากขึ้นนะแล้วก็จะเป็นต้นน้ำด้วยแต่ว่าเรากลัวว่าเราจะลงมาไม่ทันนะเกรงใจคนอื่นแล้วก็เลย ขึ้นมาประมาณสัก
โอ้
ชั้นที่3 นะครับแล้วก็ลงนะฮะ
โหสวย ปีนนะ ก็เดี๋ยวเราจะลงแล้วแหละ ลุยไปเลย แสงดีอะ
ตรงนี้เป็นบริเวณที่2นะครับ เราจะไปกันที่เขาช่องลมนะครับ ซึ่งบริเวณนี้สวยงามมากๆเลยครับผมบริเวณที่จะเข้าไปที่ปากช่องลม ตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะครับ ก็จะเป็นแหล่งต้นน้ำขนาดใหญ่ ที่น้ำจะไหลลงมารวมกันนะฮะ ปากป่องตรงนี้ก็คือเป็นช่องลมจริงๆนะ เข้าไปก็จะลมตีหน้าเข้ามาตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณช่องที่เป็น ทางน้ำแล้วก็ทางลมด้วย สวยงามมากๆเลยครับ
ไม่ใช่ เหรอมันแตงโม เขาช่องลม ก็พามา น้องหมาขยันมา ตัวเล็กน้อยตัวเล็กตัวน้อย ไปดิถ่ายได้ไหมไปยืนดิ โอ้ นี่ก็สวย
โอเคครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้เป็นแนวทางในการไปเที่ยวเขาช่องลมนะครับผมถ้าใครไปแล้วมาช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าประทับใจอะไรบ้างในเขาช่องลมนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ